แม่ครับ ไปครับผม ไปมาไป เวียไปครับ ไปโคน โคนไปครับ โคนขึ้นไป เม็ดไปครับ มาขึ้น เบี้ยขึ้น ทำอะไรกินดีครับกินเลย ไป ดันนะผม โอ้ ชมดันตัวนั้นอ่ะดันไล่ไปเลยแล้วกัน ดันตัวนี้ ไงทีมบลูเบอรี่ กินนะครับกินครับผม ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเขาจะเอาม้าลงมาใช่ไหม โอเค ไปครับ โอ้เอาเรือลงมาแทน ไปครับเม็ดไป กินดีไหม ดันนะผม กินเข้าไปครับ กินครับผม ตีประชิดครับ ทำอะไรวะมันแลกอ่ะเฮ้ย กินดีไหม ยังแล้วกัน ยังไม่กินแล้วกันนะครับ ดันลงมา โอเค โอเค อ่ะดันขึ้นไปเลย ไปครับ จะมากินมาฉัน ไปครับ เหลือตาย เดินขึ้นไปครับ ไหนทำอะไรวะ กินเรือผม กินเรือ กินเรือ กินครับ กินครับผม กิน ดูที่ว่าเอาอะไรกิน เอาม้ากินเปล่า เอาม้ากินก็ฮานะครับ เอาเรือกินก็ฮาเหมือนกัน ดับเบิลฮา เอาเรือกินเว้ย ไปครับ ไปครับ กินเข้าไป กินเรือ ตายแน่ สนัก กิน ไปครับกิน เบี้ย ต่อไม้ไปเลยดีไหม ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป ดูซิจะทำยังไงถอนมาเว้ย ไปครับ เตรียมลุกอัดรูนะท่านผู้ชม กินตัวนี้อ่ะ ดันขึ้นไปก่อนหนึ่งตา ลุกเข้าไปครับ กินไปเลยดีไหมกินไปเลยแล้วกันพวกเขาแม่งเยอะ กินครับ หนีไปไหนครับ กดมาไว้ครับผม ไม่ให้เขาดันโคนมานั่นเอง ไปโยก เดี๋ยวเตรียมถอนเรือ ไปครับ ไปครับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวมันจะเสร็จ ทำไรมันดงมาดัน ไป หนีตานี้ดีกว่า ลุกหนึ่งทีครับหนีไปไหนครับผมว่ามันต้องโดนแล้วล่ะครับ ไปละ มาโดดมาโดด โดนแล้วแหละ โดนแล้วล่ะผมว่าต้องโดนแล้วแหละ โคนโดนแล้วแหละ ทำอะไรมาดันมาดงมาดัน มาดันตาโน้นตานั้น แป๊บนึงนะท่านผู้ชมหงายไปก่อนดีกว่าเพื่อความ สบายใจ หนีไปตานู้นไว้ กินเหรอพี่ลุกนะ ลุกเข้าไปครับ หนีไปไหนครับ ปิดแล้วครับ ถ้าเรากินเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ เอาเลยแล้วกันท่านผู้ชมแผนชั่วร้ายของเราดูแต้มนี้ดีๆนะท่านผู้ชมครับผม ไปครับคุณวินัยบนสาน้อย มาขึ้น ไปครับผม ดันขึ้นไป ไปครับมาโดด ไปคนไปเร็ว ไหน มาไปตัวนั้น กินม้าหน่อยดีกว่า ถ้าอยากกินก็ต้องเอาม้ากินแล้วครับ เฮ้ยแม่งขึ้นมาว่ะ ป่าม้าเขาหนีไม่ได้แล้วท่านผู้ชม กินมาครับลอยเขาต้องทิ่มเบี้ยลงมา กินดันครับ เนี่ยพี่จะหนีไปไหน ไปก่อนโคนหนีก่อน เดี๋ยวเราเอาเม็ดเสียบท่านผู้ชม เอาเม็ดเสียบนะครับ ทำอะไรวะเฮ้ยแม่งผิวได้ เฮ้ยมาผิวว่ะ มาแม่งผิว หน่อยแน่มาแม่งผิวได้ ไปครับ จะมาพงมาผิวเหรอฮะ ก็ต้องแลกกับเบี้ยหงายแล้วครับ จะมาพริ้วจะมาพริ้ว กิน บังคับแล้ว นี่ไงก็ต้องตายครับเพราะว่ากดหน้าคุณ กิน ดันครับ มาขึ้นไปครับผม ไปครับโคด ไปครับ หนีครับผม กินดีครับ ผิวดีมา มาผิวมาผิวหน่อย เดี๋ยวโคนมาค่อยหนีครับ หนีครับผม <laughs> มากดมาเว้ย อ่ะเราจัดการตัวนี้ก่อน ทิ่มไปเลยครับผม ไปครับลุกแม่งเลยไม่ต้องคิดเยอะ กิน ถ้าเราหงายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่ะหงายลุกเข้าไปครับ ดันขึ้นไปครับผม ลุกเข้าไปครับ กระจุย ลุกเข้าไป กินลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปครับ ไปจอแล้ว แทนกินครับผม เดี๋ยวผมเอาเรือลุกอีกทีนึงเขาก็แพ้แล้วท่านผู้ชม เรือลุกตรงตูดนะครับ คนเขาโดนอัดก๊อปปี้ ลุกแล้วขอบคุณครับกรอบไหมครับคุณวินัยปนสาน้อย ไปครับ มาขึ้นครับผม เบี้ยขึ้นไป ดันครับผม ป่าโคนขึ้น โคนขึ้นครับ โคนขึ้น เฮ้ยผมเดินพลาดว่ะเดินโอ้โหโอเคโอเค โอ้โหเดินพลาดเมื่อกี้เขากิน2ได้เนี่ย เดินพลาดเดินเพลินไปหน่อย เฮ้ย หนีดิครับ อ่ะดันขึ้นไปครับ เฮ้ยจะโดดหมาลงมาว่ะ อ่ะดันขึ้นไป อ่ะผูกก่อนเลย เดี๋ยวแม่งแตกขึ้นมาสวย แน่คนนี้อะ โอ้คนนี้มันเล้าหรือเหลือเกิน อยากกิน เม็ดไปครับ เขาควรไปขึ้นฝั่งตรงกลางแน่เลย กินก่อนเลย ไปโคนเราเตรียมไหล ไปครับ กินเรือกินเรือ จะรอเขาเผลอนะท่านผู้ชม รอเขาเผลอนิดหน่อย เฮ้ยนี่ไงเผลอแหละ ตรงกลางเป็นช่องโหว่กินดีครับ กินดีครับ ดันมาเว้ย ไปเลยเปรี้ยวจัสเอาเม็ดแรกไปเลยครับผม กินครับผม ทิมโคนครับ ลงมาเปล่าเพ่ลงมาเปล่า เฮ้ยแม่งลงมาจริงเว้ย ลงมาตัวนั้นโถไปดันตัวนั้นอีก ถ้าดันมาเนี่ยกินเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่ะกินไหมครับ ทีอ่ะลุกหนึ่งทีครับลุกหนึ่งที ต่อแม่งไปเลยมา ไปครับขึ้นไป ทำไรไปกินเบี้ยตัวนั้น จะมากินเบี้ยฉัน กินม้ามาเด็ เฮ้ยโคนว่ะ โคนแม่งเอาเว้ย ไปครับจ่อไว้ เฮ้ย เม็ดจะมากินฉันแล้วไปครับต้องรีบแล้ว เดี๋ยวเราจะยอมเสีย2นะท่านผู้ชม ยอมเสียเรือได้มานะครับ โถไม่ทัน ไม่ทันเขาเอาตัวนั้นมาป้องกันก่อนเว้ย ไปครับ กินมาครับ กินครับผม เอาละไม่มีตัวอะไรป้องกันเบี้ยตัวนั้นแล้วเตรียมตัวจ่ายไอ้เบี้ยตัวนั้นน่ะ ไม่มีอะไรป้องกันเบี้ยแล้ว อ่ะกดม้าดีกว่า เขาถอยโคนได้นะท่านผู้ชม แต่ไม่สนใจแล้วตอนนั้นจุดนี้เราได้เปรียบ เอาพี่ถอยโคนไปกินเรือได้นะเมื่อกี้ นั้นไม่ให้ละ กินม้าละหงายละ ปัมปะรัมปัมปัม ทำไรอะให้กินฟรีอีกเว้ยอะกินฟรีก็กินฟรีดีครับมา กินฟรีก็กินฟรี โอ้กินเรือเว้ย อะกินลุกเข้าไปครับ กินก็บ่อย ลุกเข้าไปครับ กำแพงเบี้ยครับผม นี่อะไงลุกเข้าไปครับ ตรงนี้ขึ้นไปข้างบนอย่างเดียวแล้วมันนั่นเดี๋ยวจ่ายนะเชีย ไปครับโคน จะทำอะไรหรือ กินไว้อะกินเข้าไปครับ โน่เป็นแต้มที่สวยงามมาก กินดีครับรออะไรล่ะ ไม่สนใจอยากกินม้ากินไปเลยพี่รวย พี่รวยอะพี่รวยเดี๋ยวพี่จะเจือนน่ะ เต็ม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  ทำอะไร ตัวนั่นเหรอ ขึ้นลำหน่อยนะครับ ขึ้นลำนิดหน่อย เดี๋ยวเบี้ยไงครับ <laughs> หงายเข้าไป ไปครับ เราจะจัดการแล้วนะครับ ลูกครับ
คุณเอลซีฟนะครับไป ขึ้นไป ไปครับโคนโอ้จะทิมเราแล้วกินก่อนเลย ดันดีไหมอย่าเพิ่งแล้วกันซิกแซกนิดหน่อย จ่อไว้ครับจ่อไว้ ไปครับมา ไปครับมาโดด รอทิมเบียร์ลงมาดีมาก ดันนะผม ดันครับผม จริงๆผมกิน2ได้นะเนี่ยลืมไป น่าจะรีบกินเบี้ยก่อนนะเมื่อกี้ ไม่ทันแล้วเว้ย เขากินก่อนไม่เป็นไรนะครับลูกขบวนหลบเรายังดีอยู่ นะลุกเข้าไปเลยครับผม เฮ้ย มีการ เลิฟน้องโคน ไงดีดันขึ้นไปตรงๆแล้วกันนะครับ คุณเขาขยับไม่ได้ละ ไปเม็ดไป <coughs> เรือเรามันไปช้านิดหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาจะเอาคนมาปั๊มใส่เราละไม่เป็นไรอยากปั๊มมา ปั๊มมาเลยครับไม่สนใจกินกินไปเลย เราเอาเรือกินดีไหมไม่เอาตัวนี้กินดีกว่า ไว้ครับเม็ด ขึ้นไปครับ ทำหน้าที่แทน กินครับผมเฮ้ยดันดีกว่า ดันดีกว่าท่านผู้ชม ขึ้นไปครับ กิน อ้าวพลาดหรือเปล่า ทิมเลยครับผม กินครับ อ่ะดันขึ้นไป ต่อเรือไปเลยลำหนึ่ง ยึดพื้นที่ครับยึดครอง กิน กินมาครับ ลุกหนึ่งทีครับผม ปวดไปเรื่อย กินเบี้ยฟรีหนึ่งตัวนะครับ ดันขึ้นไปครับ โอเค กินม้าครับ โคนเรามีม้าผูกอยู่ท่านผู้ชมเราไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ เขาเรียกเป็นม้าสอนม้า อ่ะในจังหวะนี้ก็คือหงายเลยแล้วกันท่านผู้ชม ไม่คุ้มว่ะ อ่ะกระทุงตัวนี้ดีกว่า กระทุงมาครับ กินครับผม ไปครับถอย ไปครับ ไปครับ โคนไปแล้ว เตรียมลุกกินมานะผู้ชม ลุกเข้าไป โดนลุกกินเรือแล้ว ลุกเข้าไป